แฟนคลับมิว ศุภศิษฏ์ส่งฟู้ดทรัค 40 คันเสริมทัพ ฮอตจนแฮชแท็ก TheOEBegin ติดเทรนด์ แฟนคลับมิว ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์ส่งฟู้ดทรัค 40 คัน ส่งเถิมเติมพลังในงานบวงสรวงซีรีส์ The Ocean Eye ฮอตจนแฮชแท็ก TheOEBegin ติดเทรนด์ หลังจากที่วันที่ 8 มีนาคม ทางหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์ได้เปิดเผยทีมนักแสดงและทีมงานระดับโลกในซีรีส์ The Ocean Eye ที่เจ้าตัวนั่งแท่นผู้อำนวยการสร้างเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เกิดจากการร่วมทุนระหว่างไทยจีนสหรัฐทำเอาฮือฮาสนั่นโซเชียลไปแล้ว ล่าสุดเช้าวันที่ 9 มีนาคม หนุ่มมิวถือฤกษ์งามยามดีทำพิธีบวงสรวงก่อนเปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์ โดยมีนักแสดงและทีมงานจากฮอลลีวูดที่บินตรงมาเพื่องานนี้และร่วมพิธีกันอย่างคึกคัก นอกจากนี้เหล่าชาวมิวเลียน หรือแฟนคลับที่น่ารักของมิว ได้รวมพลังส่งฟู้ดทรัคจำนวน 40 คันมาเสริมทัพ เติมพลังให้กับนักแสดงและทีมงาน และได้แชร์โมเมนต์สดๆ จากงานบวงสรวงผ่านแฮชแท็ก TheOEBegin จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้ว